ค่ะเรื่องของมรดกโลกในลาวนะคะคุณผู้ชมมีอยู่2แห่งที่เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมนะคะคือเมืองหลวงพระบางนะคะขึ้นชื่อเลยแล้วก็ปราสาทหินวัดภูสีค่ะคุณผู้ชมที่คุณธรญฐ์ฌนกศรีธเนศชัยนะคะจะพาไปพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญถึงความสำคัญของปราสาทหินวัดภูสีแห่งนี้นะคะแล้วก็เรื่องของมาตรฐานการดูแลมรดกโลกด้วยค่ะ
ครับ
ปราสาทวัดภูตั้งอยู่ในแขวงจำปาสักของสปป.ลาว อยู่ห่างจากตัวเมืองจำปาสักมาทางทิศใต้ประมาณ 10 กิโลเมตรค่ะ เป็นแหล่งโบราณคดีที่เก่าแก่ที่สุดในสปป.ลาว ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกเมื่อปี 2544
อาจารย์คะความสำคัญของปราสาทหินวัดภูนี่มีความสำคัญยังไงบ้างคะอาจารย์
ความสำคัญของปราสาทหินวัดภูเนี่ยจะต้องเท้าความนะฮะ ให้ทราบนิดนึงก่อนว่าตำแหน่งที่ตั้งของปราสาทหินวัดภูเนี่ยมันสัมพันธ์กับเรื่องของสภาพภูมิประเทศนะฮะ ไอ้ตรงที่ปราสาทวัดภูตั้งอยู่เนี่ยมันเป็นภูเขาลูกใหญ่นะครับทีนี้ตามคติโบราณเนี่ย คนนะเขาก็จะบูชาภูเขาเพราะว่าเชื่อว่าภูเขาเนี่ยเป็นที่ประทับเป็นที่อยู่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะถ้าเกิดว่าเป็นความเชื่อท้องถิ่นก็บอกว่าเป็นผีเป็นอะไรก็แล้วแต่ทีนี้พอมาถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยเมื่อ เรารับเอาวัฒนธรรมนะที่เกี่ยวข้องกับศาสนาพราหมณ์มาจากอินเดียใช่ไหมครับประเทศไทยก็รับกัมพูชาก็รับใครๆย่านนี้ก็รับมาเนี่ยก็เกิดความคิดว่าภูเขาลูกนี้นะฮะเป็นที่ประทับของพระศิวะ นะฮะ แล้วปราสาทวัดภูจึงเป็นปราสาทที่สร้างขึ้นเพื่ออุทิศถวายให้กับพระศิวะนะฮะแต่ความสำคัญมันไม่ได้หมดแค่นั้นนะฮะไอ้ตัว หินธรรมชาติที่ปัจจุบัน คนลาวเขา มองแล้วมองว่าเหมือนกับเป็นเกล้าผมเนี่ยนะฮะคนในอดีตเนี่ยมองว่าเป็นศิวลึงก็คือเป็นตัวแทนของพระศิวะแต่ว่าไม่ใช่ศิวลึงแบบที่มนุษย์ทำขึ้นทั่วไปแต่ว่าเป็นศิวลึงที่พระศิวะเนี่ยบันดาลให้เกิดเพราะเป็นเขามันเป็นโขดหินธรรมชาติเราเรียกว่าสวยัมภูลึงนะครับแล้วก็ทำให้ในอดีตเนี่ย เขาเรียกภูเขาลูกนี้ว่าลิงคบันพศก็คือภูเขาลึงลิงก็คือลึงเนี่ยนะครับ เพราะว่ามีไอ้เจ้า ยอดเขาตัวเนี้ยตั้งอยู่
ที่เหมือนศิวลึงอยู่
ใช่นะครับก็เลยทำให้เกิดการสร้างศาสนสถานให้ก็คือ vat phou นะครับอันนี้ก็คือความเป็นมาในเชิงของภูมิประเทศแต่ว่าสิ่งที่มันสำคัญไปกว่านั้นก็คือว่าบริเวณตรงนี้นะฮะมันยังเป็นที่ตั้งของเมืองโบราณซึ่งอาจจะกล่าวได้ว่าสายบรรพบุรุษสายหนึ่งของ กษัตริย์กัมพูชาเนี่ยคือสืบเชื้อสายมาจากตรงนี้ นะครับถ้าเราไปดูตามแผนที่ภาพถ่ายดาวเทียมอะไรพวกนี้เราก็จะเห็นว่าตรงด้านหน้าปราสาทวัดภูใกล้ๆกันกับ ตลิ่งของแม่น้ำโขงเนี่ยก็คือจะมีแนวของคันดินรูปสี่เหลี่ยมอยู่อันนั้นนะก็คือเมืองสำคัญนะฮะดั้งเดิมอยู่ตรงนี้
อืมค่ะอาจารย์
ครับผม
แล้วลักษณะของสถาปัตยกรรมล่ะคะที่ปราสาทหินวัดพูแห่งนี้ล่ะคะอาจารย์
คือปราสาทหินวัดภูเนี่ยก็เป็นลักษณะของปราสาทหินในสายวัฒนธรรมแบบเขมรโบราณนะครับซึ่งก็จะประกอบด้วยตัวปราสาทประธาน นะฮะซึ่งปัจจุบันมีทั้งที่ก่อด้วยอิฐซึ่งอาจจะเป็นส่วนที่เก่าที่สุดแล้วก็มีส่วนที่เป็นหินทรายเนี่ยนะฮะก่อเพิ่มขึ้นมาโดยตัว รูปเคารพที่ครั้งหนึ่งเคยอยู่ ที่ห้องประธานซึ่งปัจจุบันเป็นพระพุทธรูปเนี่ยนะฮะก็คือเป็นศิวลึงที่มีนามว่าภัทเรศวร
ค่ะ อืม
นะฮะแล้วก็จะเป็นศิวลึงที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับแล้วก็นอกจากตัวปราสาทประธานแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของแนวขั้นบันไดที่ไต่ระดับขึ้นมาเพราะว่าปราสาทวัดภูเป็นศาสนสถานที่สร้างขึ้นบนภูเขา
อืม ค่ะ
นะฮะดังนั้นสิ่งหนึ่งที่จะต้องมีเลยก็คือเรื่องของแนวขั้นบันไดคือในเชิงของอายุสมัยเนี่ยถ้าเราดูจากหลักฐานทั้งมวลเนี่ย ตัวปราสาทวัดภูแห่งนี้นะฮะคงสำคัญมาแล้วตั้งแต่ประมาณพ.ศ. 1000 น่ะ แต่ว่าหลังที่เราเห็นแล้วก็เป็นสถาปัตยกรรมที่ยิ่งใหญ่ต่อหน้าเราที่เราไปทุกวันเนี่ยก็คือสร้างขึ้นประมาณช่วงพ.ศ. 1600 กว่าๆเป็นต้นมา
อืม
หรือว่าพุทธวรรษที่ 17 ก็ร่วมสมัยกับประมาณช่วงปราสาทนครวัด ประมาณนี้นะครับ
แล้วทำไมถึงได้รับการคัดเลือกให้เป็น มรดกโลกล่ะคะกับปราสาทหินแห่งนี้
ปราสาทวัดภูเนี่ยนะฮะ ตอนที่ลาวเขาขึ้นมรดกโลกเนี่ยเขาไม่ได้ขึ้นเฉพาะตรงตัวปราสาทวัดภูแต่ว่าเขาขึ้นถึงในลักษณะของวัดภูแล้วก็สิ่งแวดล้อมที่มันเกี่ยวเนื่องเช่นการตั้งถิ่นฐานของชุมชนโบราณนะแล้วก็ที่เขาเรียกว่าอะไรภูมิทัศน์วัฒนธรรม
ค่ะ อืม ค่ะ
หมายความว่าภูเขาภูเก้าก็ดีตัววัดภูก็ดีนะครับตัว
ค่ะ
แม่น้ำโขงตัวเมืองโบราณที่อยู่ริมฝั่งน้ำนะครับรวมถึงสภาพปัจจุบันที่มันไม่ได้ถูกดัดแปลงไปจากอดีตเมื่อพันปีสักเท่าไหร่เนี่ยจะเป็นสิ่ง ที่เขาขึ้นทะเบียนทั้งหมดนั้นความโดดเด่นที่ทำให้วัดภูนะฮะได้เป็นมรดกโลกเนี่ยก็คือความเป็นของแท้ดั้งเดิมที่มัน ไม่ได้ถูกรบกวน
ค่ะ
นะจากคนปัจจุบันเวลาเราไปเนี่ยเรายังเห็นภาพบรรยากาศเมื่อประมาณพันปีที่แล้วได้ค่อนข้างชัดเจน
อืม
มันเป็นเรื่องของความเชื่อของมนุษย์ที่มันไปบรรจบกับธรรมชาติ แล้วก็นอกจากความเชื่อธรรมชาติแล้วก็คือการสร้างสรรค์ของมนุษย์คือการออกแบบที่มันลงตัว
ค่ะ
นั้นทั้งหมดตรงนี้มันก็คือภูมิทัศน์วัฒนธรรมที่สัมพันธ์กันทั้งหมด โดยอิงแอบมันกับเรื่องของศาสนาฮินดูที่บูชาพระศิวะ นะบูชาธรรมชาติ
ค่ะแล้วก็อารยธรรมขอมค่ะอาจารย์คะที่เข้ามาอยู่ในเขตสปปลาวเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงคะ
คืออย่างที่เราทราบกันดีเนาะว่าพวกเส้นแบ่งแดนประเทศไทยลาวกัมพูชาเนี่ยคือชัดเจนจริงๆก็สักประมาณ100 กว่าปีที่ผ่านมานี่เองดังนั้นในอดีตเนี่ยเส้นแบ่งแดนเป๊ะๆเนี่ยมันไม่มีหรอกนะครับดังนั้นวัฒนธรรมแบบไหนที่แพร่หลายที่เข้มแข็งมันก็จะสามารถกระจายไปได้ทั่ว นั้นว่าในช่วงระยะเวลาหนึ่งเนี่ยวัฒนธรรมเขมรโบราณเขาเข้มแข็งนะเขาก็สามารถขยายการเมืองการปกครองหรือวัฒนธรรมไปยังดินแดนใกล้เคียงประเทศไทยในอดีตก็เคยได้รับเอาวัฒนธรรมแบบนี้ดังนั้นลาวเองนะฮะก็เคยได้รับเอาวัฒนธรรมแบบนี้เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับนั้นมันเป็นเรื่องของโลกที่ในอดีตที่มันยังไม่ได้มีเส้นแดนแบบที่เรารู้จักกันในปัจจุบันมันก็เลยไม่แปลกนะฮะที่วัฒนธรรมเขมรจะไปอยู่ตรงนั้นนะครับแต่ที่มันสำคัญมากในกรณีของ vat phou อย่างที่ผมบอกไปก็คือว่าจริงๆแล้วมันคือจุดเริ่มต้นของสายหนึ่งของวัฒนธรรมเขมรโบราณ นะฮะคือ ถ้าเราไปดูในประวัติศาสตร์เขมรโบราณเนี่ยมันจะมีอาณาจักรสองอาณาจักรที่จีนเขาเรียกเอาไว้ตั้งแต่พ.ศ.
ค่ะ
1000 น่ะนะอันนึงก็คือฟูนันอันนึงก็คือเจนละ ซึ่งทั้งสองอาณาจักรเนี้ยมันก็อยู่แถวแถวกัมพูชาแถวแถวลาวแถวแถวเวียดนามส่วนหนึ่งของไทย
ค่ะ
นะครับแล้วก็ ไอ้ตรงที่เป็น vat phou เนี่ยก็คือเป็นศูนย์กลางพวกเจนละ
อืม
นะแล้วก็สองอาณาจักรนี้เขาก็มาเหมือนกับมาผนวกรวมกันแล้วก็กลายเป็นกัมพูชาสืบเนื่องมาถึงปัจจุบันนั่นก็ อาจกล่าวได้ว่าตรงจุดเนี้ยก็คือ จุดหนึ่งของการเริ่มต้น
อะไรอารยธรรม
ใช่อารยธรรมวัฒนธรรมของเขา